วัสดีครับเด็กชายจิรายุทธครับ นามสกุลสุขชัยครับ วันนี้จะมาทำหัวข้อของไอติมครับ มี
ส่วนประกอบของไอศกรีมครับ
ส่วนประกอบของไอศกรีมครับ
มีอะไรบ้างลูก
มี
แต่แม่ช่วยจับ
มี ถ้วย มี รสชาติ
ของปอร์เช่มีรสอะไรบ้างคะ
รสกีวี
ค่ะ แล้วอะไรอีก
รสรสทุเรียน
ครับ
รสช็อกโกแลต
ครับ
มี รสสตรอเบอรี่
แล้วก็มีตกแต่งด้วยอะไรลูก
ตกแต่งด้วย มาร์ชเมลโล่เยลลี่ เกล็ดน้ำตาล
หมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
จบการนำเสนอเรียนเท่านี้ครับ